สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า คณะกรรมการการอาชีวศึกษา มีชื่อเรียกโดยย่อว่าอย่างไร กไก่ กอส ขอไข่ คอส คอควาย สอส งองู สกส การตอบคำถามข้อนี้นะครับ ทุกท่านจะต้องเคยอ่านเนื้อหาที่อยู่ในเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษามาก่อน หรือเคยอ่านในข่าว หรืออ่านจากหนังสือติวเตอร์ต่างๆนะครับ ที่ทำสรุปออกมาให้ ข้อนี้นะครับจะเฉลย ก็คือต้องตอบข้อ กไก่ครับ กอส คณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับ จะมีชื่อเรียกโดยย่อว่า กอส นะครับ จึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ถ้าขอไข่นะครับ คอส อันนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีเลย ส่วนคอควาย สอส นะครับ อันนี้จะย่อมาจากคำว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับ ส่วนงองู ก็จะย่อมาจากคำว่าสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษานะครับ ฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อกอไก่ครับ คณะกรรมการการอาชีวศึกษามีชื่อเรียกโดยย่อว่า กอส นั่นเองนะครับ ก็ย้อนกลับไปฟังคลิปในส่วนของการเรียกชื่อย่อของคำศัพท์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับ รวมถึงอาชีวศึกษาได้นะครับ คลิปนี้ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ